เพื่อนเพื่อวิเคราะห์ห้องสตูดิโอถ่ายสำหรับถ่ายทำคอนเทนต์ที่ผมออกแบบหน่อยครับ มี สี่ ห้องใช้แอร์ตัวเดียวทำปล่องลักกะปิดเปิด เป็นห้องสี่เหลี่ยมโง่ๆครับใช้แอร์ตัวเดียวฝังไว้กลางห้องสี่เหลี่ยมแล้วทำปล่องลมแอร์แบบลักกะปิด ลักกะเปิดเวลาไปใช้ห้องไหนก็เพียงแค่เปิดปล่องแอร์หันไปห้องนั้นแล้วปิดไว้อีก สาม ห้องที่ไม่ได้ใช้ ผมอยากจะมีห้องถ่ายทำคอนเทนต์แต่ประเภทหลัก ห้องสตูถ่ายหนังหรือละครคุณธรรม ห้องนี้ผมจะทาสีเขียวทั้งห้องไปเลย เพื่อให้มันเป็น green screen ฉากเขียวไปในตัวไม่ต้องไปหาซื้อผ้าฉากเขียวเพิ่มเอาไว้ใส่เอฟเฟกต์ใส่วัตถุตัดต่อฉากหลังที่ไม่ต้องการได้ง่ายยุคนี้ มีแค่ฉากเขียวแทบไม่ต้องลงทุนเรื่องซื้อ prop อุปกรณ์ประกอบฉากจริงมาให้งบบานครับ เพราะเราสามารถเอาสิ่งต่างๆ มาประกอบฉากได้ง่ายในเน็ตโหลดเอามาใส่ได้ง่ายครับ ห้องนี้เอาไว้แสดงหนังสั้นหรือละครคุณธรรมต่างๆ อยากใส่เอฟเฟกต์ปล่อยพลังอะไรก็ใส่เข้าไปง่ายๆ ครับ ห้องรีวิวสินค้า ห้องนี้เน้นรีวิวตัดคลิปขายสินค้าต่างๆ มากมายมีโต๊ะหมุนไว้โชว์สินค้าสักโต๊ะหนึ่งครับ มีฉากเขียวไว้ด้านหนึ่งเผื่อตัดโชว์วางสินค้าด้านหลัง ห้องไลฟ์สดจัดรายการนั่งคุย ห้องนี้ไว้จัดรายการต่างๆ เล่าเรื่องพอดแคสต์ เล่าเรื่องผีเล่าประสบการณ์เล่าคุยประเด็นน่าสนใจมีฉากเขียวไว้ด้านหนึ่งเผื่อใส่หัวข้อหรือภาพประกอบการเล่าครับ ห้องรายการทำอาหารกินโชว์ เน้นช่องรายการอาหารเป็นหลักเลยแยกไว้เพราะมันเลอะง่ายรายการทำกับข้าวพิสดารแปลกใหม่ต่างๆ เน้นลีลาการปรุงบ้างครับ และอีกส่วนคือนั่งกินโชว์เมนูต่างๆ ครับ เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรครับห้องที่ผมออกแบบ